เมื่อการเมืองไทยกำลังอยู่ในความเปลี่ยนแปลง หลายคนอาจไม่รู้ว่า พระอริยสงฆ์ผู้มากด้วยญาณทิพย์หลวงพ่อฤาษีลิงดำ เคยกล่าวคำทำนายไว้ล่วงหน้าหลายสิบปี แล้ววันนี้คำทำนายนั้นกำลังใกล้ความจริงหรือไม่
หลวงพ่อฤาษีลิงดำ หรือพระราชพรหมยานแห่งวัดท่าซุง จังหวัดอุทัยธานี ท่านเป็นพระผู้ปฏิบัติธรรมขั้นสูง และมีญาณหยั่งรู้เรื่องราวในอดีตและอนาคต คำทำนายของท่านหลายเรื่องได้เกิดขึ้นจริงอย่างน่าทึ่ง หนึ่งในเรื่องที่ถูกกล่าวถึงมากที่สุดก็คือ อนาคตของประเทศไทย โดยเฉพาะด้านการเมือง หลวงพ่อกล่าวไว้ว่า จะมีวันหนึ่งที่ประเทศไทยจะมีผู้นำที่ไม่ใช่คนธรรมดา แต่เป็นผู้ที่มีบุญเก่าและอำนาจพิเศษมาเกิด เพื่อทำหน้าที่ฟื้นฟูบ้านเมือง และธรรมะในดินแดนนี้ คำว่า มิใช่คนธรรมดานั้น บางคนตีความว่า อาจเป็นผู้มีจิตวิญญาณพิเศษ บางคนเชื่อว่าเป็นพระโพธิสัตว์มาอุบัติในคราบนักการเมือง ไม่ว่าอย่างไร คำทำนายนี้ทำให้ผู้คนเริ่มจับตามองการเมืองในอีกแง่มุมหนึ่ง
ก่อนที่บ้านเมืองจะสงบสุข จะมีช่วงแห่งความวุ่นวาย การเมืองจะมีการเปลี่ยนแปลงบ่อยครั้ง ผู้คนจะไม่ไว้ใจกัน ความสามัคคีจะลดลง และจะมีเหตุแห่งการแตกแยก ทั้งในสภาและนอกสภา หลายคนมองว่าคำทำนายนี้กำลังเกิดขึ้นในยุคปัจจุบัน การเปลี่ยนแปลงทางการเมืองบ่อยครั้ง ความขัดแย้งของประชาชนในมุมมองที่แตกต่าง และผู้นำบางคนที่ถูกตั้งคำถามถึงคุณธรรมและจริยธรรม และจะมีคำเตือนเรื่องวิกฤต แต่หลวงพ่อก็ยังทิ้งท้ายไว้ด้วยความหวังว่า เมื่อถึงเวลาแห่งการฟื้นฟู ผู้นำผู้มีบุญจะปรากฏขึ้น เขาจะไม่ได้มาด้วยอำนาจหรือกลยุทธ์ทางการเมือง แต่จะมีแรงสนับสนุนจากประชาชน และจะนำพาศีลธรรมกลับคืนสู่แผ่นดินไทย นั่นคือภาพของประเทศไทยหลังผ่านมรสุมทางการเมือง ซึ่งจะเข้าสู่ยุคใหม่ที่มีความมั่นคงและยึดธรรมะเป็นหลัก
แม้เราจะไม่อาจฟันธงได้ว่าคำทำนายจะเป็นจริงเมื่อใด แต่สิ่งหนึ่งที่แน่นอนคือ ความดี ความมีศีลธรรม จะเป็นแสงสว่างที่นำพาเราผ่านพ้นทุกความมืดในสังคม ขอให้ทุกท่านใช้สติ พิจารณาข้อมูลด้วยปัญญา และร่วมกันสร้างอนาคตที่ดีให้แก่บ้านเมืองของเรา ด้วยความสามัคคีและธรรมะในใจ